โอเค นี่นี่ฝั่งนี้มันจะเบากว่า
ครับ
อ๋ออือฮึ
ถ้าภาษาเขมรเขาเขาว่ามันโทร
มันโทร
ไอ้ภาษาเขมรมันโทร ครับผม ภาษาลาวก็จังไดเนาะบัดนี้
อืม
มันโทรคืออะไร
เอ่อ
มันโทรคือเบา
เบาเบาอ๋อโทระโทระ
อ๋อ ภาษาลาว
ก็โทร
โทระ
คืออะไร
ภาษาลาวว่าจังไดพ่อใหญ่
อ่าเบา เบา
เบาคือ
ก็เบา
เบา
เบาคือกัน
ยกเบาเนี่ยน้ำหนักเบาก็เบาเลย
ครับใช่ เบาเลยเนาะเบาเบา
เบาอืมเบาไม่ไม่มีโทโทไม่มีไม่มี
ไม่มีโทรเนาะ อันนี้เขมรโทร
เบา <laughs>
โทรเรือชัดเจนนะครับผม
อืมผมชอบผมผมชอบ
ถ้า ถ้าไปไปอย่างนี้มันก็จะโทรนะ
มันก็จะเบาแล้ว
อืมฮึ
ก็จะเบา
อ่าก็จะคลาย
มันก็ตัว ยาก็จะถอยมาแล้วเราก็รู้แล้วว่าเออเยอะไป
อ๋อ
เยอะไป
น้อยไป เออ ก็โอเคแล้วเนาะ พูดไม่ถูกมันจะยิ้มมันจะระหระนะ
อืม
อืมทีนี้ไอ้ตรงนี้
ตรงนี้ใส่
ใส่เอน้ำมันเครื่อง
เครื่องรถยนต์
เอาน้ำมันเครื่อง
เครื่องยนต์เราไม่ต้องใส่เยอะเอาแค่หยดให้มันชุ่มๆนิดหน่อยพอ เพราะ ที่แรกว่าจะทำแบบตัวอุ้มอุ้มน้ำมันอย่างนี้นะเป็นห่วงว่าถ้ายาเข้าไปปุ๊บมันจะเละ
ติด
อืมฮึ
มันมันอาจจะ
มันจะติดจะกับยา
ดึงดึงไอ้ตัวนี้มามาอยู่ในนี้อีก
อ่า อ่าใช้น้ำมันเครื่อง
ไม่ แปล แปลเขมรเป็นอะไร
โทระ
มันโทร
โทระ
โทรแปลว่า
หยดน้ำมัน หยด
เบา
เบาเบา
น้ำมันหยดน้ำมันสากเมนแปลว่าอะไร
เบาเบา
ยอดคลังยอดคลัง
พูดอะไร
ยอดคลังได้ยอดอเวรเอล
ใช่
โอ้
เรามีนะโอเคมีอะไรจะสงสงสัยไหมครับ
ผม